สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนาธนูราศีธนูนะครับให้ผลในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่เนาะสำหรับคนโสดก็ขอให้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต เอ่อโสดนี่แหละ <laughs> ว่าจะต้องเจอความรักที่ดีนะครับในสักวันหนึ่งนะครับก็อย่างที่โดบอกเนาะเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับอย่าเอาไปตัดไปจัดแฟนหรือไปตัดสินใจว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดมีรายละเอียดที่ใต้คลิปนะครับฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ ฝากติดตามโดทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นบล็อกหรือ ทาง community เนาะสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับในทาง community เนาะและก็ฝาก Facebook Page ไว้ด้วยนะครับจะมีการดูดวงฟรีในวันที่แปดพฤษภาคมเป็นวันเกิดโดเนาะก็จะมีดูดวงฟรีให้นะครับก็คือจัดเต็มให้เลยสองชั่วโมงครับอาจจะเป็น topic ในเรื่องของความรักนะเพราะฉะนั้นรวบรวมคำถามกันไว้ดีๆนะครับก็ ฝากกด Like กดแชร์นะครับให้ด้วยนะครับในวันที่มีการไลฟ์สดนะครับผ่าน Facebook Live หรืออาจจะเป็นการยิงเข้า YouTube ไปหรือยังไงก็ตามเนาะเดี๋ยวโดแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันทุกช่องทางเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายโดด้วยนะครับโดแขวนไว้ทั้งทาง community และก็ทาง Facebook Page เช่นกันคือพยายามมีคอนเทนต์อื่นๆลงบ้างครับนอกเหนือจากการดูดวงเนาะจะได้เอ่อมองเห็นได้หลายๆด้านเนาะอืมที่แตกต่าง ออกไปนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ ชาวธนู คนที่มีคู่มากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเนาะขอให้มาดูรวมกันตรงนี้นะครับ เอ่อสำหรับครึ่งหลังจะเป็นของคนโสดหมดเลยแล้วก็จะมีไพ่ Oracle สี่ใบนะครับ ชาวธนูต้องบอกก่อนว่า ช่วง ช่วงก่อนเข้าพฤษภา ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้นะ มีการ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดว่ามีการ อ่อยชาวบ้าน <laughs> ต้องบอกว่า ไปไปมาๆเหมือนกันนะครับ เหมือนไม่อยากเอาตัวเอาใจไว้กับชาวธนูเยอะสำหรับแฟนชาวธนูอะไรเงี้ยอืมคนรักอาจจะไม่ได้อยากเอาใจไว้กับชาวธนูเยอะบางคนมันเป็นลักษณะของความขัดแย้งเรื่องเล็กๆน้อยๆอืมบางคนมันเป็นในเรื่องของการเงิน บางคู่นะ อืมต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะ มันก็เลย พอต่อเขาพฤษภานะ อ่ะ เดี๋ยวเปิด สามใบนี้ก่อน สามใบนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของการที่ อย่างที่บอกเนาะ บางคู่มันเป็นในเรื่องของการเงิน บางคู่มันเป็นในเรื่องของความห่าง แล้วก็การที่ไม่หยุดที่จะมีเสน่ห์ บางคนมันมีความสัมพันธ์แทรกอะ แล้วก็มีทะเลาะ คือมีหลายประเด็นมากอะครับ อืม แต่โดยรวมอะมันเป็นในเรื่องของการที่ความห่าง ความห่างในช่วงอายุ ห่างในเรื่องของ ระยะทางอะไรอย่างเงี้ย อืม อีกคนนึงก็อยาก อยาก อยากจะแบบ อยากขยูเข้าไปใกล้เธออะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็ใกล้ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย อืม เป็นแบบนั้น นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะ ลืม คือต่อเนื่องแต่เช้าเย็นๆเลยนะครับ ก็เสียงอาจจะหายบ้างในบางช่วงนะครับ โอเค เพราะต่อก็พฤษภาเนาะ อันนี้อาจจะเป็น ชาวธนูกับชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะครับ ก็คือ The World เนาะ มันเป็นลักษณะของการที่บางทีอะ แง่ดีก่อนนะ แง่ดีเนี่ยโดมีความรู้สึกว่า อยากที่จะอยู่ในมุมของตัวเองมากกว่า บางคู่อาจจะมี อะไรที่ทำร่วมกัน activity อะไรร่วมกัน บางคู่มันเป็นลักษณะของการที่คุยกันออนไลน์ อืม แต่ในคู่ที่มีปัญหาก็ต้องบอกว่า อ่า เป็นความสับสน อืม เป็นความสับสนว่าจะ จะไปต่อ ไม่ไปต่อ ประมาณนั้นได้เลย เพราะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เอาความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา สามถ้วยกับหนึ่งไม้เท้านะครับ อืม เอาความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา ทั้งทั้งที่ยังคบกันอยู่ อันเนี้ย พูดยากเหมือนกัน <laughs> พูดยากเหมือนกันนะ ทั้งทั้งที่ ปัญหามันเกิดจากความ เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ เออ หรือบางทีมันอาจจะเป็นนิสัยบางอย่างที่เราพยายามปรับแล้วอะ แต่ทำไมฝั่งเขาไม่เห็นจะปรับเข้าหาเราบ้างเลย อยู่แต่ในโลกของตัวเอง ประมาณนั้นเลยครับ ก็เลย อ่ะ ในหลายๆคู่ไปต่อ ถ้าเป็นปัญหาในเรื่องของอันนี้เนาะ ก็ยังไปต่อกันอยู่ บางคู่มันเป็นลักษณะของการที่ อ่ะ ต้องคุมกันหน่อย อยากเฟิร์สเฟิร์สได้ไม่ว่ากัน แต่บทสรุปของทั้งเดือนนะ โดมีความรู้สึกว่าหลายคู่อ่ะ น่าจะมีตัวเลือก อืม แม้ว่าจะมีการสื่อสาร แม้ว่าจะ ลงอารมณ์ไปบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่างฝ่ายน่าจะต่างมีตัวเลือกครับ อืม เพราะอะไร เดี๋ยวมาดูของแฟนนะ แฟนเนี่ยแค่เริ่มมามีการพูดคุยครับ ในบางคู่ที่ไม่ปกติ ภาพรวมของทั้งเดือนนะ สามเหรียญกับ ต้นเดือนกับปลายเดือน หัวท้ายเลย อืม ต้นเดือนอะเป็นสามเหรียญของการที่มีมีคนคุยแล้วน่าจะมีคนแทรก แล้วเริ่มไปไปมามาละ เริ่มไม่ค่อยอยู่กับติดกับที่ บางคนมันเป็นลักษณะของการที่อ่ะต้องเจียดไปทำงาน หรือบางคนอาจจะมีการที่วางแผนทำอะไรร่วมกัน แต่มันเป็นความสับสนว่า คุยเพื่อที่จะไปต่อไหมตั้งแต่ต้นเดือน หรือเป็นการที่เขานำความสัมพันธ์แทรกเข้ามาได้เลยในบางคู่ อืม เพราะมันเป็น เพราะทำ เพราะว่าช่วงกลางเดือนมันเป็นลักษณะของการที่เขาเริ่มไม่เลือกแล้วครับ อืม ปัญหาเริ่มหนัก อืม สี่ดาบ อันนี้อาจจะเป็นชาวมิถุน กลุ่มมิถุนตุลได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นช่วงกลางเดือนที่ชาวธนูน่าจะมีตัวเลือกด้วยเหมือนกัน ไพ่เกิดขึ้นสลับยังไงหรืออะไรยังไงบอกได้ด้วยนะครับ เป็นเรื่องราวของ สามสี่ คนเลยอะโดมีความรู้สึกอย่างนั้น ชาวธนูนะ โอ้งงมากเลย คู่ที่เบาๆ เป็นเรื่องของการเงินอย่างเดียว ที่แบบบางทีทำไมใช้เยอะจัง ทำไมมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เสียเงินไปกับอะไรด้วยกัน ทั้งๆที่ก็ยังไปต่ออะไรกันยังไงกันเนาะ แต่บางคู่มันกลายเป็นว่า ทำไม เออ ปรับหน่อยไหมในเรื่องของพฤติกรรมอะไรเงี้ย แต่ไม่ปรับ บางคู่อะสับสนนะ แบบไปต่อมันก็ต้องปรับให้กัน แต่มันกลายเป็นว่ามันไม่ไม่ปรับให้สักที อืม ไปต่อทั้งๆที่ยังมี ยังไปได้ ยังโอเคกันอยู่ด้วยนะ ในบางคู่ บางคน บางคน บางกรณี เป็นแบบนั้น บทสรุปนะ คาดหวังว่าให้กลับมาดี ทั้งๆที่ตัวต่างฝ่ายต่างก็มีตัวเลือกซึ่งกันและกัน เจ็ดถ้วยกับเจ็ดเหรียญ มันเป็นลักษณะของการที่เลือก คบไปก็เลือกไป แล้วก็รอไป อืม ทำทำไมก่อน <laughs> คาดหวังให้ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ก็เลือกคนที่ หรือในอีกกรณีหนึ่งมันเป็นการที่ คาดหวังว่า จะมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม ในคู่ที่หนักๆ ในคู่ที่เบาๆ ก็ต้องบอกว่า standard เลยคือมันเป็นลักษณะของการที่ โอเค ไปต่อกันแม้ว่าจะมีความไม่ถูกใจไม่ถูกจริตในเรื่องของการใช้ตังค์ เพราะอะไร เพราะมันคาดหวังว่าเราจะวางแผนทำอะไรร่วมกันหลายๆอย่าง มี activity อะไรที่ต้องโฟกัสหลายๆอย่างร่วมกันเยอะขึ้น บางคนมันเป็นการทำธุรกิจมากกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ มากกว่าหนึ่งร่วมกัน ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งถามว่าคนที่ชาวธนูเองอะ อาจจะไม่ได้แฮปปี้ กับการที่แบบต้องมานั่งทำอะไรเยอะๆแล้วเราต้องตามใจคุณตลอด มันก็เลยมีความคาดหวังว่าอยากให้เขาเข้าใจว่าเราเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะเออเราไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องมานั่งแบบ อึอะอะไรแบบเนี้ยอีอะอะไรแบบเนี้ยบ่อยๆเออ ทำไมใช้ตังค์เยอะจังอืมประมาณนั้นเลย คำถามโดคือเห็นหน้าไพ่แล้วโดมีคำถาม ทำไมเหมือนชาวธนูกับแฟนชาวธนูใช้ตังค์เยอะจังอืมโดเจอแต่คำถามนี้นะพอเจอหน้าไพ่แล้วโดมีคำถามเลย อืมเหมือนอยากลงทุนอะไรร่วมกันแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันไม่พร้อมอ่ะอืมแต่ในกรณีที่คู่ที่ไม่ปกติเลยคืออีกฝั่งหนึ่ง ไม่พร้อมที่จะอยู่ด้วยกันแต่ก็ทำให้มันดีขึ้นในขณะที่ความไม่พร้อมของทั้งสองฝั่งคือมีตัวเลือกทั้งคู่เป็นแบบนี้เลยครับอืมในบางคู่นะอืม อ่ะ มาต่อกันคนโสดนะคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างโสดสนิทนะครับ เสียงเริ่มแหบใช่ไหม <laughs> เริ่มเป็นพี่จิน จินตลา เสียงเริ่มหายไปทีละนิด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 เออ โสดสนิทก่อนนะ แรกๆของการที่เขามีคนเข้ามาจีบอ่ะก็เริ่มไม่สม่ำเสมอแล้ว คุณก็เลยสับสนเลยหนักเลย จะคุยต่อยาวๆก็ไม่ได้เพราะ ก็มาก็ไม่สม่ำเสมอแล้วจะให้คุยอะไรอ่ะคำถาม มันก็เลยเป็นลักษณะของการที่อ่ะไม่เป็นไร มีตัวเลือกให้ก็ได้ไม่รีบ ก็แต่เมื่อคุณยังไม่รีบกับฉันฉันก็จะไม่รีบกับคุณ ฉันก็ไปรีบกับคนอื่นก็ได้อืม โสดที่มีคนเก่า โสดที่มีคนเก่าเนี่ย ถ้าเป็นชาวธาตุดินอะ ดูดีๆนะเขาอาจมีใครอยู่หรือเปล่า เป็นการไปไปมาๆชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ก็จะปักหลักนะครับ บางคนเป็นลักษณะของการที่เขาเป็นเด็กกว่าหน้าเด็กกว่าอืม และค่อนข้างแบบ สม่ำเสมอด้วยนะแล้วบางทีเขาแอบรอชาวธนูด้วยนะเออ รอให้เขา ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นคนเก่าของชาว ธนูด้วยอะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอะเหมือนรอรอว่าเมื่อไหร่จะได้กลับไปอืม หรืออาจจะเป็นตัวชาวธนูเองที่รอเขาด้วย ชาว ชาวธาตุ น้ำมีนกรกฎพิจิก อืม ไม่ค่อยเด่น แต่ถ้าเป็นชาวกรกฎไปไปมาๆแน่นอนเลย แต่ถ้าเป็นชาวธาตุน้ำก็เหมือน เพราะอาจเขาอาจจะมีตัวเลือกอยู่เหมือนกัน อืม ชาวธาตุลมคิดถึงแต่ไม่ทำอะไร เพราะกลับมาแล้วอาจจะมีอารมณ์กุดกรุ่น ที่แบบพร้อมปะทะประมาณได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูกันนะสำหรับ คน มีคู่และคนโสดนะครับ มาดูไพ่ Oracle นะ เป็นไพ่ใบเดียวที่ดูมีความรู้สึกว่าอ่านยากมากในสำหรับ Vulnerability จุดอ่อน จุดอ่อน อุดรอยรั่วของการที่ อ่ะ บางคู่มันเป็นอุดรอยรั่วในเรื่องของการใช้ตังค์ ต้องปรับสิ ในการใช้ตังค์ของทั้งคู่อ่ะ ถูกปะ อืม ถ้า ก็ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายร่วมกันปะ ถ้าคิดจะไปต่อด้วยกันในความสัมพันธ์ ก็ต้องวางแผนร่วมกันในระยะยาวไหม ถ้าคิดจะคบกันแล้ว ถ้าอุดรอยรั่วในความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามา จะไม่ไปต่อคุยกันก่อน อืม หรือมันเป็นลักษณะของการที่ ต่างฝ่ายต่าง โอเค ตกลงกันให้ดี ถ้าจะไม่ไปต่อ แล้วไปเลือกได้เลย ไปเลือก คนที่คุณมีในสต็อก คุณจะมีกี่คน คุณไปเลือกเลย ทั้งคู่นะครับ คนโสด จะเลือกใครสักคนหนึ่งขอให้มั่นใจนะ ขอให้มั่นใจว่าการเงินเขาไม่เสีย การเงินเขายังอยู่ดี และเขาไม่มีคนในสต็อกรออยู่ อาจจะไฟได้ ไฟได้ไม่มีปัญหาโดยไม่ได้ห้าม แต่ถ้าไฟแล้วเราได้ เราได้คนที่ไม่ดีเข้ามา ก็ไม่ต้องไฟครับ แค่นั้นเลย อืม หลายคู่อ่ะค่อนข้างคาดหวังในระยะยาว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในระหว่างทางอ่ะ สนุกกับมันบ้างนะ มีความสุขกับมันบ้าง หลายคู่ make money หนักกันจริงๆ อืม เข้าใจ แต่ทำไม เพราะอะไร ใช้ตังค์กันหนัก <laughs> ก็ แม้ว่าจะมีการจับสังเกต แต่ก็อยากทำให้มันมีความหวานอะไรกันบ้างอะ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติกันบ้าง อืม เรื่องธรรมชาติในที่นี้หมายถึงว่าการอยู่ด้วยกันนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าการไปมีอีกความสัมพันธ์อื่น ไม่ใช่ คือการอยู่ด้วยกันอะ ทำให้มันเป็นมีความสนุกสนาน มีความเฮฮาบ้าง อืม laughter หัวเราะบ้าง มีความสุขกับมันบ้าง enjoy กับมันบ้าง ไม่ใช่มาอยู่ด้วยกันก็เครียด เอะอะก็เรื่องเงิน เอะอะก็ อ้าว มีความสัมพันธ์แทรกเข้ามาอย่างนี้ ไม่ใช่ครับ คนโสด คนโสดเนี่ย ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบกับการที่คุณกำลังเลือก เลือกไว้แบบสนุกสนาน <laughs> เลือกไว้แบบสนุกสนาน และดูคนในระยะยาว เพราะทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่ใบต่อมาคือ ดูคนให้ดูที่การกระทำครับ Ideal course of action คุณมี mindset ที่ดีอยู่แล้ว perfect setting โอ้โห มาเป็น มาเป็นแบบ one way เลย ไปแบบไม่ไหลย้อนกลับ สามใบติดเลยเนี่ย ดูคนให้ดูที่การกระทำ ดูในระยะยาวๆ ระหว่างทางสนุกกับมันบ้างก็ได้ สนุกกับการที่สำหรับคนมีคู่ สนุกการที่มี activity ร่วมกัน แต่ก็ให้มันพอดีพอดี ลดลงในเรื่องของการใช้ตังค์ แล้วมาเพิ่มในเรื่องของความรู้สึกให้มันสนุกสนานมากขึ้น แล้วทำในให้ให้มันสม่ำเสมอในระยะยาวๆ เหมือนตอนที่คบกันใหม่ๆ เหมือนตอนที่เติมโปร แล้วคุณจะได้ความรักที่ดี ความรักที่สมบูรณ์ คนมีคู่ <laughs> ก็คบเลือกระหว่างเลือกก็โอเคเลือกไปเรื่อยๆ แล้วดูพฤติกรรมของเขายาวๆ เพื่อจะได้คนรักที่ดีในระยะต่อไปนะครับ <laughs> ง่ายๆเลย อืม มันจะมีใบแรกเท่านั้นแหละที่บางทีคุณอาจจะต้องอุดรอยรั่วกันก่อน อืม เท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณนะครับชาวธนูนะครับ เออ พออ่านมาแล้วก็แทบจะเล่าเป็นนิทานเลยเนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับชาวธนูนะครับ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไปเจอเรื่องราวที่ดี โอกาสที่ดี ความรักที่ดีนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในเรื่องของความรักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ